นึกว่ามีใครหลุดโหลดอย่างนานเลย <laughs> โอ้โห มาเกิดไหนวะเนี่ย อ๋อ หลังบ้านใหญ่เลย เจอละเจอละมันอยู่ข้างหน้ากูประสบ
อืม
หน้านี้มันน่ากลัว
เดี๋ยวกูวิ่งให้แล้วกันอย่าตามกูแล้วกัน
เออ ไปตาม
ติดอะไรวะเมื่อกี้
เออ กูก็ติดอะไรไม่รู้เมื่อกี้
กูดูกำลังดูอยู่ว่าฆาตกรเป็นตัวอะไรอ๋อซิกเซอร์ใช่ไหม
เออ ทิสเตอร์
โอเค เดี๋ยวมันจะมีจุดจุดหนึ่งที่มันจะเริ่มไม่บอกมึงแล้ว
เหรอ
อืม
นึกว่ามันสุ่มบอกตลอด
ไม่ครับไม่ไม่
มันมาแล้วว่ะ อ้าวไปละ
ไม่นะกูไม่ได้กินอะไรเลย
หัวใจมาอีกแล้ว
มันจะมันมามันก็ไล่ข้างล่างก่อนนะไม่ได้ข้างบนไม่ไล่เราหรอก
แน่นะ
แน่ดิไอ้เหี้ย อยู่ข้างล่างขึ้นข้างบน
เอ้า
ขึ้นมาแล้ว
โอเค กูลงมาข้างล่างแล้ว
มันกระทืบเร็ววิ่งวิ่งเอวิ่ง
ขอเนียนก่อน อุ้ย โอ้โห อะไรวะลงมาตรงกูพอดีเลย
มึงอย่าไปเนียนตรงนั้นนะโอ้โหเนียนตรงนั้นไม่ได้โหดเกิน
อุตส่าห์อยู่เงียบๆแล้ว โอ้ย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  ปลาสามารถไม่ได้ตุ๊กตาหรอกไอ้หนู โอ้ย อะไรวะ อุตส่าห์จะไม่ปะทะกับฆาตกรแล้ว มาหากูอีกแล้ว
มึงแอบไม่เนียนนะ
โอ้โห ยังไม่เนียนเลยเหรอวะ มันไล่มึงอยู่ กูยังไม่เห็นกูเลย
ไม่เนียนไม่เนียน มันไม่ได้ไล่กู มึงแอบไม่เนียนพอเว้ยมึงมัน
มันลงมาพอดีเลย ลงมาจากไหนไม่รู้
มึงมันคนธรรมดา มึงมันเป็นคนธรรมดาเว้ย
มันปลารวมเป็นสิบหกเลยปะเนี่ย
ว่าไง
โอ้โหโอ้ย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 
ว่าไงคนธรรมดา
วันธรรมดา
ว่าไงจ้าคนธรรมดา
กูไม่ธรรมดาพิเศษใส่ไข่
หิวให้
คิวบลูทูธเหรอวะเนี่ย
ใช่กูเก่ง
กลายปั่นเครื่องเดิมดีไหม
โคตรดี
โอ้ย
มึงกวนสมาธิกูอะแย่มาก
ยังไม่ได้กวนอะไรเลยมึงคิวพลาดเองเมื่อกี้มันก็ปัดไฟระเบิด
อ่อนไฟระเบิดอะไรไอ้เหี้ยมึงต้องดูมัน
เฮ้ย โอ้โห
skill check มันเหี้ยมากเลย
นี่โอ้โหกูยังกดได้เลย
เอามึงเก่งไงมึงเก่งไงกูไม่เก่ง กูอะคนธรรมดาแหมจะไปสู้พี่ดิวอัจฉริยะได้ยังไงอะ
อืม
เออ
อุ้ยโอ้อ้าวมันอยู่ตรงนี้เหรอวะ
กู กูไปสู้พี่ดิวได้ไงพี่ดิวโจ๊กเก่งขนาดนี้
มันอยู่ข้างบนเนี่ยฮะให้กูลงมาข้างล่างดีกว่า ไปละ เดี๋ยววนกลับไปช่วยเพื่อนให้
ปั่นอยู่นะ อืมอืม
กูวนมาจุดเกิดเลยเนี่ย
ปั่นอยู่
มันคงหาไม่เจอแล้วล่ะ ถ้าโชคร้ายก็คงจะแบบเจอนะแต่คงไม่โชคร้ายขนาดนั้นหรอก
เดี๋ยวจบเกมต้องมานั่งดู perk ซะหน่อยใช่ไหม
เอาใครปาดหน้าเค้กว่าอุตส่าห์วิ่งมาตั้งแต่บางลำพู ฆาตกรมันกลับมาอีกแล้วแจ็คพอตอีกวะเนี่ย
เรียบร้อยเฮียช่วยเพื่อนแบบไม่คิดไงไปแล้วนะ
ไม่ใช่กูนะไอ้นั่นนะ
เออเข้าใจไงเข้าใจเข้าใจ มันช่วยตอนที่อยู่ใกล้ๆอะเดี๋ยวฆาตกรอ่ะ
เออ
เออมันแหมถ้าเป็นมึงมันจะกลับอะไรเฮียช่วยต่อหน้าต่อตาไอ้สัตว์ลมด้วยไอ้เหี้ยเพื่อน
เออ เอา
โอ้ยเม็ก เออ สภาพ
จะเลออะไรเม็ก
ไม่ไรเม็กเราอาจจะขึ้นมาหากูเนี่ย
มันแขวนข้างล่างนี่ เออเม็กขึ้นมาหา
ใช่ก็มันก็เอออาจจะเลยขึ้นมาเนี่ย
มันขึ้นแล้วใช่ป่ะกูจะได้ลงไปช่วย
เอ้าไอ้เม็ก ไอ้เม็กแม่งเสือกเดินขึ้นมาด้วยไม่มันจะไม่เห็นเลยอยู่ไหนไม่รู้
เฮ้ยอยู่แถวข้างล่างมั้ง ขอดูขอดู เอ้าใครช่วยไปแล้ววะเร็วเกิน
เม็กไงเม็กมันช่วยแบบ เม็กมันเป็นสายฟาร์มไง
แขวนปุ๊บช่วยปั๊บอย่างเงี้ยเหรอ
เออ
สุดจัดเกิน
สายฟาร์มเขาทำกัน หมายถึงว่าไม่สนเพื่อนไงไอ้เหี้ยเอาแต้ม
<laughs> อ๋อ กลับมาปั่นเครื่องเดิมเครื่องแรกที่เราปั่นอุ้ยดับแล้วนี่
เนี่ยไอ้พวก ไอ้พวกสายฟาร์มมันเป็นอย่างเงี้ยแหละว่าแม่ง เน้นฆ่าเพื่อนไง
<laughs>
เออเนี่ยไอ้พวกสายฟาร์มไอ้สัส
ไม่เน้นมีชีวิตอยู่รอด เน้นฆ่า
ไม่เน้น ไอ้เหี้ยเน้นฆ่าเพื่อนไอ้เหี้ย เนี่ยเป็นไง
เออเรียบร้อย จบละมั้ง
ดูดูแล้วกันไอ้เหี้ยเน้นฆ่าเพื่อนอะเป็นอย่างเงี้ยแหละ ช่วยแล้วก็ไม่บังไม่ heal อะไรอย่างเงี้ยนะสภาพเป็นอย่างเงี้ย แล้วไปโดนตีด้วยโอ้โห
จริงปะเนี่ย เออว่ะ
เราเนี่ยไอ้เหี้ย โอ้ไอ้เหี้ยโดนไล่ต่อโอ้ ยักหมาไอ้เหี้ย
มึงกับกูคนละเครื่องเสร็จพอดี
กูก็ว่างั้นแหละ แต่กูก็กลัวว่าไอ้เม็กมันจะสมองกระทบกระเทือนเพราะแม่งลากมาหากู
<laughs> ปั่นชิวจังทางกูเนี่ย
เออไอ้เหี้ยแม่งลากใส่กูไอ้สัตว์
<laughs> ไอ้เม็กสายฆ่าเพื่อน มันจะล้มแล้วนี่
เออ ไอ้เม็กสายฆ่าเพื่อนอะนะ
มึงรายถัดไปไอ้เม็กบอก <laughs> คนแรกไปแล้ว
โอ้ยเหี้ย
มึงรายถัดไป
เฮ้ย มึงอย่าเพิ่งปั่นตรงนั้นให้เสร็จนะเว้ย
ทำไมอ่ะ
กูไม่แน่ใจว่าเครื่องมันจะโดนโซนหรือเปล่าตรงนั้นอะ
เออได้ได้ได้ปั่นเก้าเก้าให้ก่อน มันจะกลัวโซนอะไรวะมึงปั่นเสร็จกูปั่นเสร็จก็หมดแล้วนี่สองเครื่องอ่ะ
มันไม่เสร็จก็มันอยู่กับกูเนี่ยมันจะเสร็จได้ไงอะ
เออ เออว่ะ กูเก้าเก้าไว้อยู่นะ เก้าเก้าไว้แหละ
มันกูว่าของกูไม่น่าจะเสร็จว่ะ
เหรอ
ไม่งั้นมันก็มาช่วยกูปั่นกูอยู่ฝั่งตรงข้ามอ่ะชั้นสอง
ได้กำลังวิ่งไป
ไม่งั้นมันต้องไปช่วย
ไอ้เมกไม่ต้องเหรอ
ยังไม่ต้องให้มันอยู่ไปก่อน
ให้ <laughs> มันอยู่ไปก่อน เหมือนมันจะเดินกลับมานะ
มึง มึงต้องไปช่วยว่ะ
เออเออเออ ได้ได้
ใช่ปะเออเออเดี๋ยวกูช่วยเองกูช่วยเอง
ได้ได้ได้เอาเอาเอายังไงเนี่ย เฮ้ยกูไปติดอีกเครื่องนึงนะ
กูช่วยเองก็ได้กูช่วยเอง
กูไปติดอีกเครื่องนึงเลย
มึงไปติดเลยไปติดเลย
อยู่ใกล้มาก
อย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งรอกูเจ็บก่อนค่อยติดเครื่องอ่ะ
เฮ้ยมันมันตามกูมาแล้วเอาไง
ไม่งั้นติดเลยงั้นติดเลย ติดเลยครับติดเลยติดเลย
แค่แตะอุ้ยโอ้โหมันมีไอ้นี่นี่ว่ามีรูนเครื่องกูดับเลย
โอเคงั้นก็ไม่ต้องนะไม่ต้องนะ ไม่อยู่นะไม่อยู่นะไอ้สัตว์ ลีลาเหี้ยมึงลีลานะ เอาโอเค เอามึง ไม่ฮิวก็ไม่ฮิว
อยู่กับกู
มันทิ้งมึงวะ
ใต้บ้าน
ไล่อยู่เลยเหรอ
ฮะ
ไล่โอเค
นี่ไง จะลากกลับไปโซนฝั่งมึงนะ จะได้ปั่นไฟตรงนี้ได้
เออเออเออ เออเออเออ
ปาเป็นจรวดกระดาษเลย กลับมาฝั่งอีกฝั่งหนึ่งละ
อืมอืมอืม
หมาอยู่ไหนวะแบบนี้เนี่ย
อ่าได้อยู่ได้อยู่
เออเออแปลว่าไม่ได้ใช่ไหม <laughs> เสาอยู่ตรงนี้เลยหาเอ้ย
เมกมันอยู่ใกล้ปะ
โคตรเลวฮะ มันเดินตรงไปทางมึงอ่ะมันรู้ว่าจะเอาเครื่องนั้นแล้ว
เมกอยู่ใกล้ปะ ใช่ใช่แต่หมายถึงว่าเมกไงเมกเมกเมกอะเมก
เม็กเม็กอยู่แถวมึงเหมือนกันนะอยู่ข้างล่างอยู่ขอบแมปที่กูเกิดที่เราเกิดอ่ะ กำลังเดินอ้อมมามั้ง มึงปั่นให้เสร็จไปเลย มันน่าจะไปเปิดประตูไหวเม็กอ่ะ
เมกแม่งไอ้เหี้ยเหี้ยจัดเลยเมกอะ
เออใช่มันไปเปิดประตู
กูลากไปหามึง กูจะวิ่งไปช่วยมึงนะ
น่าจะทันอยู่
เดี๋ยว เออเดี๋ยวเดี๋ยวกูจะวิ่งไปช่วยมึง
ไอ้โหมเปิดเลยเหรอวะ ไอ้เมก
เมก เออ
มึงเจอฆาตกรเหรอ
ไม่เจอเว้ย เดี๋ยวเดี๋ยวกูฮิวมึงเลยนะ
เออ
พอกูฮิวมึงเสร็จเนี่ยประตูอยู่ข้างหน้านะประตูเกิดประตูเกิด
ประตูไหนอุ้ยมันกลับมาว่ะ
ประตูเกิดประตูเกิด
ประตูเกิดประตูที่ไอ้เมกเปิดใช่ปะ
ฮิวเสร็จเลยนะ ใช่ใช่ใช่ประตูเออประตูเกิด
มันมาแล้วมาทางกู มาทางมึง
วิ่ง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 ค่อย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  มันจะไม่เห็นรอยเท้าเว้ยค่อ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 ย
มันเห็นกูละ
มันเห็นกูไม่เห็นมึงหรอก วิ่งไปประตู
กูวิ่งไปทางเกิดละ
ประตูเกิดอะประตูเกิดวิ่งไป
มึงได้ไหม
กูอะได้
โหไอหาเม็กมารอหน้าประตูเปิดแล้วมึงก็ไม่ออกมาส่องอะไรแล้ว เฮ้ยมาได้ไงวะ
เก่ง
กูให้แม่งเก้าเก้าแล้วกันนะ อยู่ให้มันเก้าเก้า <laughs> ไปละ